สบายดีพี่น้องสบายดี วันนี้ก็วันนาลีสิมารีวิว การอนามัยนะพี่น้อง มาหอดบ้าน สามมื้อยังบ่ได้แล้วเพื่อสิได้สำนีพี่น้องเอ้ย ซักเครื่องซักของบ่ได้ธรรมดา รวมเฮาได้หนีจากเฮือนจากซ่านแล้วเนาะเท่าไร เจ็ดเดือนเป็นเวลาเจ็ดเดือนพี่น้อง ก็ได้ลบลาวตาวคืนมาก็ได้มา ทำความสะอาด ถ้าสมแบบว่าเฮาบ่ได้อยู่เนาะ <laughs> มีแต่ลูกแต่เต้า มาเฮ็ดความสะอาดไว้แล้วก็เพื่อสินี่ก็สิได้ กลับไปอีกได้พี่น้องเอ้ยยังบ่เฮิงบ่นานก็สิได้กลับลงไป ทำงานใหม่ ก็ เพื่อสิได้สำนีนำนี่ก็เมิดเมิดเทือนก็ดิฝนตก ฝนตกอากาศมันก็สิมืดๆครึ้มๆหน่อยนึงเบิ่งสายไฟก่อน นี่ก็คือเป็นมุมของอันเฮือนครัว เมิดเมิด มันไฟมันก็บ่อยากแจ้งบ่อยากหุ่งปานใดพี่น้อง นาทีก็ดิ ทำความสะอาดมื้อนี้ก็เบิดมื้อได้มาปั่นเครื่อง ปั่นเครื่องปั่นอันนี้ห้องนี่ก็คือเป็นบอนห้องอาบน้ำเนาะ เพื่อสิแล้วเพื่อสิทั่วก็บ่ได้ง่าย เฮ็ดปลาไว้เพื่อเฮาสิได้มาอีกพี่น้อง อันนี้ก็คือเป็นด่านของเฮือนครัว มื้อที่สาม มื้อที่สามของการซักเครื่องนะ สามมื้อแล้วมื้ออื่นนี่ก็คือสิบ่แล้ว ทางนี้ก็มุมเฮือนใหญ่เฮือนครัวนะพี่น้อง ช่วงนี้ก็ เฮือนใหญ่ยังบ่ทันได้ เป็นระเบียบเรียบร้อยเนาะนี่เพราะว่าเฮาก็ยังเมียนทางนั้นยังบ่แล้ว พี่น้องเอ้ยก็สิได้ ไปคือเก่าหั่นแหละเนาะ ก็เฮามาจัดมาแจงไว้ให้เป็นระเบียบเรียบร้อย ห้องตัวนั้นก็คือเป็นห้องพระหานพระ
สบายดีทุกคน
ก็สิได้เดินทางไปป่าอีกแล้วแต่ว่าสิได้จัดได้แจงไว้เป็นระเบียบเรียบร้อยเครื่อง เครื่องก็สิได้ไว้ได้อันนี้นะพี่น้อง นี่ก็คือห่อข้าวต้มข้าวผัด ข้าวผัดใส่หมกข้าวใส่เตยหอม เฮ็ดมื้อห่อข้าวก็ยังบ่ทันได้แล้ว ยังบ่ทันได้เบิด